สวัสดีครับมื้อนี้มาพร้อมสายฝนอันพรำๆมื้อนี้ของวันหยุดตะแม็กนะมื้อนี้ นี่ครับมาต่อกับงานของฟ้าครับว่ามีหยังเพิ่มเติมเนี่ยครับ นี่ครับ สุกยังกะแล้วแล้วภายในเรียบร้อยไปแล้วยังที่เห็นในภาพนะครับ ลายทรงลายเส้นนี่อย่างนี้ครับมาเพิ่มเติมกับหม่องช่องเก็บ บ่ว่าสิเป็น มิกเนาะ
ครับใส่มิก
ช่องเก็บมิกแล้วเป็นช่องเก็บ ปุ่มเนาะ
ครับผมใส่ปี
ต้องใช้ปี
ปี
ปีก็สิอยู่ข้างล่างครับนี่
โอเคครับ
ประมาณนี้เนี่ยครับเฮ็ดเข้าครับ รูปทรงไอ้ นี่แหละอยู่ข้างหน้าเนาะเห็นบ่เป็นแผงควบคุมเลยอันนี้ เป็นแผงควบคุม โดยผู้ชำนาญงาน ด้านเสียง <laughs> นี่ครับ มิกเสียงครับ มิกแบบมินิครับ แล้วก็ตัวไอ้ กล้อง
กล้องเพิ่น
วัดอีหยังเพิ่นนั่นแล้วก็ตัวไอ้อีหยังก็ไหนอีหยังก็ล่ะ ปุ่มหมุนเนี่ย
นี่ คอ
คอด
บูทเบสเอามาปรับเพิ่มเบสอีก
บูทเปลี่ยนว่าเพิ่มเบียดเพิ่มหยังสนะต้องการเพิ่มเบียดก็สิมีเบียดก็กลับขึ้นมาจากใต้ท้องหั่นน่ะ <laughs> มองนี่มองใส่ปุ่มเนาะใส่ปีเนาะ
ครับปี
มองหันเป็นปุ่มเปิดปิดเนาะบ่
ครับผมแบบนี้ล็อกไว้
ทุกตัวสิเรียงกันไว้หั่นครับ นี่เฮ็ด ไว้ให้แบบโกโก้แล้วว่า สิเอาแบบนี้คือสิแบบหุ้มหนังแล้วว่าคันแบบนี้ก็ดิบคักแล้วว่า กำลังสิเอาไปขัดอยู่ครับเดี๋ยวสิเอาลงไปขัดพอวัดแล้วเรียบร้อยแล้วตัดเข้าเหลือก็จะ ขัดแต่งแล้วก็หุ้มนอกหุ้มหนังครับในส่วนนี้นี่ เรียบร้อยแล้วนี่ โอเค นี่ครับ เดี๋ยวเฮ็ดแล้วเดี๋ยวสิมาขึ้นให้เบิ่งว่าสวยงามส่ำใดผู้อยากได้ก็ได้ครับสามารถเฮ็ดได้คือกัน เฮ็ดเข้ากับทุกรุ่นเลย งาน built-in ครับ เข้ากับรูปทรงเข้ากับ body ของรถ นี่ครับ กำลังเก็บออกไปเบิ่งทีละขั้นตอนเดี๋ยวก็เคลียร์ออกครับเนี่ยไปทำข้างนอก
กันเอาไปกันเอาไป
ขันยึดแน่นครับโป้เก็บเข้ากับ body รถครับ เฮ็ดให้สวยงาม จัดหม่องว่าง บ่ว่าสิเป็นปีบ่ว่าสิเป็น มิก แล้วเก็บงาน ความสวยงามเดี๋ยวจะมาเบิ่งอีกทีนึงว่าสิสวยงามขนาดไหนนี่สามารถถอดเก็บได้คันเฮาบ่อยากใส่หม้องนี้ก็ถอดไปไว้ก็ได้วางให้ตักก็ได้แล้วว่านี่จังซี่แล้วว่า <laughs> เดี๋ยวไปเก็บครับนี่ครับช่องหม้องเก็บของนี่แหละ เอาตัวเก่าฝาเปิดปิดออกมานี่มาใส่ตัวนี้เข้าไปแทนครับนี่
ก็นี่
เอาไม้เข้าไปตัดเข้า
แล้วเป็นโซ่เก็บนี่กัน
เฮ็ดเข้ากับรูปทรง built-in ครับ built-in โอเค
เก็บนอกรถ
นี่ครับช่องเก็บ ใครอยากเฮ็ดนำก็ได้นะครับเฮ็ดแบบนี้แหละเอาช่วงนี้ขึ้นมานี่ตัด กระดาษ เป็นแพทเทิร์นกันก็ได้ตัดกระดาษเป็นแบบกันก็ได้ครับแล้วก็เอามาประกอบทีละชิ้นครับประกอบเข้ากัน อันนี้คือ หุ้มผ้าดึงผ้าทาละชิ้นเลยเด้อครับเนี่ย แล้วก็โป้ทับแล้วนี่ที่เราเห็นไว้ แต่ว่าไปแต่งตัวหน้าอยู่ครับกำลังแต่งตัวหน้ากับหม่องนี้เอามาเพิ่มใส่ไม้ก็เลยได้ตัดหม่องนี้เฮ็ดเป็นช่องเสียบขึ้นมาเฮ็ดมื้อเช้าเนี่ยครับนี่ เป็นช่องเสียบมิกครับที่เห็นแหละครับว่าเสียบเมื่อไหร่อันนี้ก็ขันติดครับเนี่ยขันยึด อันนี้ขันยึดข้างในครับเนี่ยเป็นหูน็อตขันยึดข้างในครับเนี่ย ข้างนี้คือกันครับยึดคือกันแล้วข้างนี้นะ นี่ครับแผ่นล่างกบเขากับหม่องกับหยัง นี่ครับเพชรเขากับช่องหน้ากากแอร์นะก็เออลงมานี่แหละช่อง ใส่เข้าไปแล้วก็จะ ดูสวยงาม อีกที่หนึ่ง เช สำหรับ แผงข้างนี่ครับแบบนี้ก็ คุณก่อยังเป็นเต็มใบแล้วครับเนี่ยเป็นหน้าตะเกียงใส่หน้าตะเกียงดำ อันนี้ก็เป็นตะเกียงดำครับแล้วก็มีแนว บล็อกไว้ครับ อัดนี่ครับ หุ้มหนังครับแลนตะเข็บอันนี้เย็บมาด้วยครับเนี่ยเป็นตะเข็บด้ายแดงครับเย็บมาครับนี่เป็นเย็บหนัง มองนี่ก็ใส่มองเปิดปิดครับ ล็อก อันนี้ก็มองดึง มีแดงตัดด้านครับเข้มๆดุๆจังหน่อยครับอันนี้สวิตช์เปิดปิดครับเนี่ยสวิตช์กระจกขึ้นกระจกลงครับเนี่ย เห็นปุ่มกระจกขึ้นกระจกลงอยู่มองนี้ย้ายจากมองพี่มาใส่นี่ครับนี่ ขึ้นลง กับมองใส่สวิตช์นี่ก็เป็นป้ายไฟลวดลายลายเส้นจังหน่อยครับ ครับแผงประตูเต็มบานครับเป็นดอก10 นิ้วแล้วครับมีโล่ครับเนี่ย ตามจริงก็ได้ทุกดอกครับไม่ว่าจะเป็นดอก8 นิ้วดอก6 นิ้วก็ใส่ได้เหมือนกันครับแต่นี่เฮ็ดดีไซน์ออกมาเป็นรูปดอก10 นิ้วเป็นโล่ครับพอใส่ให้มันเพิ่ม กลางแหลมให้กับดอกซับข้างหลังเป็นดอกชุดยิงท้าย15 นิ้วครับ ให้มันอยากฮึกเหิมจังหน่อยครับ ทรงจังหน่อย นี่ครับ แน่นหนาถาวรครับอ่าน โอเค อันนั้นก็เป็นมิกเทียนนะครับกับไม้ครับนี่ ลองคาราโอเกะได้เลยครับ ดีเจกลางแจ้งได้เลยครับนี่ มีไม้ลงไม้ร้อยครับ อันนี้เป็น power ครับ sub ครับนะเดี๋ยวดีไซน์ไม้ครับเดี๋ยวเปลี่ยนไม้ตัวนี้เป็นตัวดังเดิมเลยครับ แต่ว่าเลยไปเฮ็ดมาแล้วแต่งมาแล้วครับโม่มาใหม่เดี๋ยวสิมาใส่ใน นี่แหละครับ15 นิ้วครับเดี๋ยวที่ถอดออกครับ เดี๋ยวใส่ตัวนี้เข้าไปแทน ตัวนั้นมันไฟบ่ถึงครับตัวเก่า นี่ครับ เบิ่งยามเว้นกันแจ้งๆจังหน่อย กับ ดีไซน์ การ ออกแบบ ไอ้ตู้ซาวครับ นี่ก็เป็นลวดลาย ต่อคูณผลครับสายแบกหนักสายแบกบรรทุกหนักครับเป็นลวดลายของ รถเพิ่นครับ ของเสียเต้ ข้างล่างก็จะเป็นป้ายของแอบดังครับที่อันนี้วางทับอยู่เดี๋ยวสิมีให้เห็นอยู่ นี่ครับกำลังดำเนินการหุ้มหนังละ งานกำลังเร่งรีบ ไปได้สวยๆ จนสิบ่ายละ เป็นช่องเก็บ ห้องควบคุมครับเนี่ยเขาเอื้อนว่าห้องควบคุม ทุกอย่างเลยอันนี้ ภายในรถ <laughs> ห้องควบคุมเสียงครับห้องมิก ที่อยู่ในช่องนี้อย่างเดียวแล้วว่าบ่ไปไว้หม้องอื่นเด็ดขาดแล้วว่า มือตำเข้าไปนี่แสดงว่าเขาในเคียงเสียงเลยแล้วว่า สิเล่นกลางแจ้งหรือสิเล่นกลางแปลงหรือสิเล่น แบบใดอยู่นี่เบิดแล้วว่า สิร้องถอกร้องเพลง หรือสิให้ต่อสายให้หลวงพ่อเทศน์ให้ฟังก็ได้หั่นแล้วว่า นี่ครับ กับน้องป้านะชุด เก็บ มีเก็บหยังแล้ว ช่องใส่ปงใส่ปี ช่องใส่คอร์ดนะว่า คอร์ดคือนาฬิกาเหรอว่านาฬิกาคอร์ดเหรอ ว่าแม่น แนวเพิ่มเบียดแล้วว่าปุ่มพิเศษ ถ้าเธออยากได้เบียดเพิ่มซั่นว่าถ้าเธอ บ่กระแทกหัวใจก็สามารถหมุนหลอดได้แล้วว่า หมุนหลอดขึ้นก็สิมี ไฮดรอลิกยก เบียดขึ้นมาอีก <laughs> เป็นระบบคอร์ดแล้วว่าเพิ่มซุปเปอร์เบียดอีกทีนึงซั่นแล้วว่า นี่ครับ สวยๆงามๆแล้วว่าเฮ็ดแบบ VIP เฮ็ดแบบพรีเมียมพรีเมียมแล้วว่า กำลังเริ่มการหุ้มหนัง ใส่กาวตายางมะตูมแล้วว่า
ยังบ่ตุ่มร้านตะพ่นเด้อ
<laughs> หายางมะตูม มา <laughs> ติดหนังแล้วว่ากาวบ่พอแล้วว่า กาวเจ้าของร้านดมเบิดแล้ว <laughs> ว่าสิติดหนังแล้วยางมะตูมมามื้อนี้ลูกน้องบ่อยู่มื้อนี้ลูกศิษย์บ่อยู่บ่เปียงบ่ไหลกาวแล้วว่ะ <laughs> คันลูกศิษย์อยู่เนี่ยบ่ไหวซั่นนะท่อไอเสียหลายโพดซั่นท่อดูด <laughs> เอาเล่นว่าหัวครับผม ยางมะตูมเพิ่นเอาไว้ติดโคมดอก ยามออกพรรษาพี่น้องเอ้ยออกพรรษาแข่งโคมแข่งสารพันกัน หน้าเข้าคล้องหน้าเข้าม่านพุ่นละเดือนตุลาพุ่นละหน้าเวียนเทียนโฮม สมัยตะกี้ ไพพ้นหาจีบสาวร้องสารพันแล้วตะกี้ ซุมื้อนี้ยังมีอยู่มั้งบางบ้านก็อยู่บ้านพญพลก็ยังมีอยู่ซุมื้อนี้ก็สอดเทียนโฮม ร้องสารพอกสารพันในเก่าแหละแต่อาจสิบ่เป็นสาวซุมื้อนี้ <laughs>
ยังมีอยู่สาวรุ่น
<laughs> เป็นรุ่นเลี้ยงลูกอยู่บ้าน ซุมื้อนี้เด็กน้อยเอากันผู้เฒ่าเลี้ยงลูกเพิ่นว่าแม่นอีหลีน่ะ ไปบ้านใดว่าซั่นมีแต่เด็กน้อย หลายโพดแตกยั่วยั่วอยู่ คนวัยทำงานนี่มีแต่มาอยู่กรุงเทพเบิดแต่งการแต่งงานได้ลูกได้เต้าแล้วก็ไปให้พ่อให้แม่เลี้ยงอยู่บ้าน ปั้นข้าวบ่ายปลาทู เลี้ยงน้องเลี้ยงวัดสมัยได้เก็บพี่น้องเอ้ย เป่ายางเป่าตุ่ม กระโดดพด โยนค้อนในขาหุ่นจักว่าพี่น้อง <laughs> น่าสงกรานต์จังซี่โอ้ยเรียนบักอึมแล้วเรียนบักอีขี่ม้าหลังปกแล้วสมัยเก่า โอ้ยเก่าคักแต่ว่าที่พยพล <laughs> หันเป็นหลังกันรุ่น16คนเลยพี่น้อง <laughs> เชียงหลอดก็ว่า <laughs> บ่แม่นเชียงอาดเด้เชียงอาดถือว่าไม่ รุ่นเชียงหลอด เชียงอาดนี่ทุกมื้อนี้เด็กน้อยก็บ่ฮู้ซะแหม เชียงหลอดหลัง16สมัยได้เกียหนังขาวดำน่ะโทรทัศน์ก็ได้ สมัยตะกี้เจ้าหญิงแตงอ่อนพี่น้องเอ้ยก่อนสิไปโรงเรียนวันเสาร์วันอาทิตย์หยุดเจ้าหญิงแตงอ่อนเหรอ เขียวมรกตผู้สมเผ่าทรัพย์ยามคืน <laughs> โทรทัศน์ขาวดำตะกี้ยันไปพ้นมีอยู่เด้โทรทัศน์ก็ได้ <laughs>
นี่ติของคือบ่มีเนาะ
พี่น้องไปเบิ่งเต็มเฮียนเต็มซ่านนั่นเลยก็ได้ นี่แล้วว่าประกอบไปเบิ่งก่อนแล้วว่าเอาคือเขาบ่ได้หุ้มหนังแล้วแล้วว่ามันใหญ่ออกบ่แล้วว่ามันท้องบ่ซั่นว่า
จั่งใดดิ แม่นบ่เนี่ย
ได้เยอะซั่นว่านี่เด้ซั่นว่า อันใดมันเกินก็สิเอาออกไปต้มใส่ผักขี้เหล็กแล้วว่า
อันใดมันเกิน
ทุบๆจี้ไฟให้พอพ้นเจียมเบียร์กันน่ะนะ หนังงัวน้อย
อืมจริง
ครับเริ่มใกล้แล้วแล้วก็ทีนี้ ตัดชิ้นที่2ชิ้นที่3ไปก็เรียบร้อยครับอันนี้นี่อีก2ชิ้น3ชิ้นครับมีแต่งานใหญ่ๆรออยู่นี่ครับเนี่ย นี่ก็งานใหญ่นี่แข็งใหญ่คักเนี่ย เป็นชิ้น สำหรับช่องไว้ครับ โอเค เดี๋ยวมาเบิ่งไปเรื่อยๆนี่ครับ เริ่มมาเรื่อยๆแล้วนี่อันนี้ก็หุ้มแล้วใส่ช่อง3ช่องนั่นแหละ ช่องปีก็ใส่แล้วคอสก็ใส่แล้วเดี๋ยวจะมีตัวควบคุม ความแรงของรถเราอีก <laughs> ใส่นี่แล้วก็มีปลั๊กไฟใส่หั่นครับแต่กำลังสิหุ้มหม้องตัวใส่ ไอ้นั่น
มันตรงที่เรา
เขาเสร็จแล้วพี่น้อง นี่ คุยจากไรกับมา สิเฮ็ดให้แล้วว่านั่นแม่ว่าเฮ็ดให้เบิดแล้วว่า ใส่ได้กับทุกรุ่นแล้วว่า ใส่ได้กับทุกรุ่นทุกยี่ห้อ ทุกเที่ยที่เห็นแล้วหม้องเฮ็ดหม้องน้อยๆใส่ปี วันนี้เลยว่าเฮ็ดอันน้อยมาหลายแล้วเฮ็ดอันใหญ่เลยแล้วว่า นี่ครับ นี่ครับเรียบร้อย
ลองทดลอง
ลองใส่อยู่หุ่มหนังแล้วเรียบร้อยมั้งหนึ่ง
มันลองนะครับใส่เลยล่ะ
นี่ วันนี้ เดี๋ยวสร้างไปเอายัดมังกรรั้วเทียดมึงรั้ว นี่ครับมองใส่เมียกนั่นเดี๋ยวเราใส่ให้เบิ่ง นั่น ปั๊บปั๊บ นี่ครับ <coughs> นี่เทหน้ามาประมาณนี้ครับ ลองงำขึ้นอีกหน่อยพอบ่ให้มันซนกับเขานอนบ่เดี๋ยวคนนั่งหน้า ดีเจแล้วสินั่งนี่ท่านนะ
เจอยากนั่งนี่
นี่ครับ อันนั้นก็แนวปรับไอ้วงกลมเพิ่นนั่นตัวอิหยังบ่ ของเสียตีเพิ่นนั่นครับ
สวิตไว้นี้
สวิกก็สิเอาขึ้นโพไว้หั่นแล้วว่าเดี๋ยวสิมาร์กสวิกบัดนี้ นี่ครับหม้องใส่มิกใส่หยังเดี๋ยวสิมีการเสียบเทียบให้เบิ่งบัดนี้ นี่หุ้มหนังแล้วเรียบร้อยงานพรีเมียมพรีเมียมแล้วว่างาน VP นี่
ตกซะละ <laughs> เอาลองมาตกซะละเจ้า ออกได้ถ้ามันได้ยึดนะ
ออกก่อนแล้วว่ามันสิยึดเดี๋ยวจะยึดให้เบิ่งอีกทีหนึ่งแล้วว่า โอเค
อันนี้ก็ได้ยึดอยู่
นี่มื้อนี้เสียโบ้เพิ่นมาเล่นนำ
อืม
รถ
ในรอบ
ไททัน
ในรอบ 120
VP ขาวเราน่ะจอดอยู่ทางข้าง
ในรอบหลายปี
มันแต่ย่านผมปรับยังเนี่ยอะไรนี่ <laughs> เอาจังเลย
รักเลย
จางแม่กำลังต่อสายอยู่
รักยังว่าอยู่มันจะเป็นยังไง
จากสายใดอยู่หม่องใดแล้ววะ
เดี๋ยวกำลัง
ไม่นี่ไปเสียบเครื่องเสียงผมได้ป่ะนี่
ได้
ฮะ
ได้
เสียบแช่ได้หน่อยเห็นไหม
ใคร
อันนี้น้อยเปิดจนแล้ว
ได้เบิด
เจ็ดเจ็ดเจ็ดเด้ประเด็นนี่
ได้เบิด
อันนี้ไงแค่ไหนสิลองเพียงเดียวเดียวแบบ
ฮะ
นั่นอันนี้ไงอยู่
อันใหญ่เลย
นั่น
อันใหญ่มันต้องใส่นี่ละมึง
ต้องใส่นี่อีกโอ้
นี่ครับ นี่เรียบร้อยแล้วครับ หม่องใส่มิกใส่หยังใส่คอร์ด ปุ่มเปิดปิดไฟครับนี่ เสร็จแล้วแผงเรียบร้อยครับเนี่ย สวยๆงามๆนี่ครับ เฮ็ดแบบ พรีเมียมพรีเมียม เฮ็ดแบบ VIP ครับเนี่ย
บ่อยู่แต่
นี่สร้างแม็กกำลังเปลี่ยน power ครับ เดี๋ยวตัวไม่ใส่ครับเนี่ยตัว
เอาตัวบ่แห้งใส่ครับอันนี้ตัวมันหวานแห้งแล้ว เดี๋ยวตัวบ่แห้งใส่ดู
เดี๋ยวตัวหลักๆใส่ครับอันนี้
ได้อยู่ แล้วต้องเชื่อมสองตัวนี่มัน เชื่อม กาว
สวยๆงามๆ